การที่รับรางวัลก็เป็นความภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่จากแบรนด์เล็กๆที่เราตั้งใจทำให้ลูกเนี่ยจนมาถึงจุดเนี้ยที่มีคนยอมรับมีคนเชื่อมั่นแล้วก็โหวตให้เราได้รับรางวัล
Best Baby Soft Playpen จาก HOYO ค่ะ
ค่ะก็ก้อยต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัว HOYO ทุกๆท่าน ขอบคุณกองบรรณาธิการ ขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ให้เราได้รับรางวัล Best Baby Playpen ถึง สอง ปีซ้อนเลยค่ะ แล้วก้อยก็ขออาสัญญานะคะว่าเราจะรักษาคุณภาพของสินค้า แล้วเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยธีรนุช สรรพวัฒน์ค่ะ เจ้าของแบรนด์ HOYO ค่ะ เริ่มแรกเลยคือตั้งใจทำให้ลูกค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยก้อยวางแผนจะมีลูก แล้วเราก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกเอง ทีเนี้ยเราก็เลยเริ่มมองหาตัวช่วยที่จะทำให้เราแบบสามารถทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยได้ ซึ่งคอกกั้นเด็กเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน item ที่เรามองหา อ่า ทีเนี้ยเราก็เลยเริ่มต้นละศึกษาค้นคว้า แล้วก็ออกแบบดีไซน์พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ จนได้เริ่มขายในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มีสองเรื่องเด่นๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องวัสดุค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเห็นก็คือเป็นฟังก์ชันตั้งแต่ baby เตียงนอน baby จนน้องโตแล้วเราสามารถ adapt เป็น playground ให้เขาได้เลย และอีกเรื่องก็คือเรื่องวัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยคือเราการันตีเลยว่าไม่เหมือนที่ไหนในไทยแน่นอน เพราะว่าตัวผ้าหนังเราต้องนำเข้ามาจากเกาหลี สั่งผลิตพิเศษสำหรับแบรนด์ HOYO เลยค่ะแล้วก็ตัวโฟมเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีของญี่ปุ่นในการผลิต ตัวนี้ไข่ไก่สดตกลงไปไม่แตก คือเราเราเทียบว่าเปลือกไข่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอบบางมากๆ ซึ่งมันก็มี feedback จากลูกค้าจริงๆว่าเวลาน้องหัดเกาะยืน หัดเกาะเดิน ซึ่งลูกค้าก็บอกกันมาเลยว่าการที่เวลาน้องล้มปุ๊บเขาไม่ร้องเลย สามารถลุกขึ้นมาเล่นต่อได้เลยค่ะ ก็อุปสรรคอย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกว่าสมัยก่อนคอกกั้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไม่มีคนยอมรับเลยว่าเฮ้ยคอกที่มันหน้าตาบอบบางอย่างเงี้ยมันจะป้องกันลูกเขาได้ยังไง จนเราก็แบบสื่อสารทำความเข้าใจแล้วลูกค้าได้ลองใช้จริง และลูกค้าเนี่ยแหละค่ะเป็นคนบอกต่อกันเองว่าการที่มันยืดหยุ่นแบบนี้มันมีประโยชน์ เราสามารถยืนยันในคุณภาพของเราว่าคุณภาพของเราเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งแน่นอน ซึ่งถ้าลูกค้าได้ลองมาสัมผัสได้มีโอกาสเนี่ยค่ะอยากให้ลองมาทดลองสินค้าด้วยตัวเอง แล้วก็เชื่อว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาลองเนี่ยก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันว่าสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพจริงๆ ปีนี้นะคะเรามีคอนเซปต์ว่าตัว Product ของเราค่ะปลอดภัยอยู่แล้ว เราอยากให้ปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับค่ะ ด้วยการที่เราจะนำนวัตกรรมใหม่ในการผลิตผ้าหนัง เราจะใส่สารฆ่าแบคทีเรียเข้าไป เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยบางทีเรามองว่ามันสะอาดจริงๆอาจจะไม่สะอาดก็ได้ ตัวเนี้ยเราสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เป็นตัว HOYO พรีเมียมก็สัมผัสหนังคุณภาพดีกว่าเดิม นุ่มกว่าเดิม แล้วก็ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมค่ะ การเลือกคอกกั้นเด็กก้อยมองว่ามันเป็นสิ่งของที่ใหญ่ สิ่งของที่คุณพ่อคุณแม่จะใช้เวลาอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะ อยากให้ทดลองสัมผัสจริงๆ คือเรามีรีวิวการใช้งานจริงจากทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จากคุณหมอเด็กหลายๆท่าน แล้วก็จากคุณพ่อคุณแม่เซเลบริตี้อีกหลายๆท่านเลยค่ะ อยากให้ HOYO เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ เป็นหลุมรักแทนใจพ่อแม่ แล้วอยากให้คุณพ่อแม่ไว้วางใจเมื่อลูกน้อยได้อยู่ในคอกกั้น HOYO ค่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยอยากให้ได้ลองสัมผัส อยากให้มาทดลองจริงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อค่ะ